ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้เนี่ยเรามานอกสถานที่กันนิดนึงนะคะ ก็เลยมีการตั้งกล้องเปลี่ยนไปนะคะ กับชุดนี้ มาแล้วมาถึงแล้วนะคะVillains นะคะ เป็นเราพบกับเจ้าหญิงไปเยอะแล้ว ชุดนี้ก็เลยมาพบกับตัวร้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ชุดนี้เนี่ยรวมเอาตัวร้ายของ ดิสนีย์เขามาเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกของดิสนีย์นี่ถ้าน่าจะไม่พลาดชุดนี้ อาจจะกำลังถืออยู่ในมือแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เราน่าจะ delay ไปกว่าทุกคนเลยนะคะสำหรับชุดนี้ที่ เห็นตั้งแต่ Book Depository เอามาลงแล้วล่ะเป็น pre-order นะคะ แต่ว่าก็ตัดสินใจว่าโอ้ไม่สั่งดีกว่านะคะ เพราะมีความรู้สึกว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้แตกต่างจากชุดอื่นๆหรือเปล่านะคะ ที่เอาหน้าไพ่หรือเอาการ์ตูนเนี่ยมาใส่ลงบนหน้าไพ่นะคะ แต่ว่าอดใจไม่ไหวค่ะ <laughs> เดินไปที่ร้านหนังสือแล้วก็ได้ชุดนี้กลับมาจนได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับราคาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้รับมาจากที่คีโนะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าข้างในจะสวยงามคุ้มค่ากับการรอคอยและคุ้มค่ากับการรับมาหรือเปล่านะคะ ใครที่มีแล้วทักทายมาบอกกันสักนิดนึงละกันนะ โอเค วันนี้ก็อาจจะแบบว่ากล้องดูแปลกๆหน่อยนะ อาจจะแบบปวดหัวนิดนึง <laughs> ในการดูนะคะ เฮ้ จะต้องบอกว่าลุ้นทุกครั้งที่เวลาใช้อันนี้แกะนะคะ เดี๋ยวจะพยายามหามาเปลี่ยนละกัน กลัวมันเป็นรอยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามัน แล้วก็พลาสติกที่นี่ อย่างที่เคยรีวิวไปหลายๆคลิปเลยนะคะ ก็คือแบบค่อนข้างจะหนามากๆเลยนะคะ เรารู้สึกว่า พลาสติกหนาจริงๆ เดี๋ยวนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ สวยงาม โอเค กล่องสวยมากนะคะ <laughs> กล่องดูดีค่ะ เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวอักษรที่เป็นสีแบบสีทองนะคะ แล้วก็จะมีตัวหน้าภาพเนี่ย ที่เขาใช้เคลือบมันให้มันแบบอาบมันเล็กน้อย อาบมันเฉพาะจุดนะคะ นี่ๆๆๆ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> แหมตั้งกล้องแนวนี้จะเห็นกันไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ หน้า กล้องแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ขอดูด้านหลังนิดนึงแล้วกัน อ่ะ ด้านหลังค่ะจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แอบมียกกล้องให้ด้วยนะคะ ก็พูดถึงในส่วนของชุดนี้เนี่ยเป็น Tarot card ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 78 ใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคู่มือเขามาด้วยแบบ ไม่ได้หนามากใช่ไหม 128 หน้า โอ้โห 128 หน้าไม่หนาได้ไงจ๊ะ อ่ะ นะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัว guidebook ด้วยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยหน้าไพ่ตัวอย่างของหน้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะ แน่ ขยับกล้องกันอีกนะจ๊ะ อ่ะ วางเหมือนเดิมก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ชัดไหมเนี่ย Seize your destiny with the official โอ้ กล้องมันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะจ๊ะ จริงด้วย ทำไมมันปรับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลองดูกันละกันค่ะ ด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีเขียนสรุปในส่วนของตัวไพ่ชุดนี้ละกันนะคะ ก็ได้รับ ข้อมูลจากการรีวิวเนี่ยในหลายๆหลายๆแหล่ง ก็จะบอกว่าชุดนี้อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า จะเป็นที่ถูกใจไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือหน้าไพ่ คือหน้าปกหน้ากล่องเนี่ย คือมันเป็นตัวการ์ตูนของดิสนีย์เขาเลยอะเนาะ ที่เราเห็นในหนังการ์ตูนอะเนาะ <laughs> เราก็คิดว่ามันก็ดูน่ารักอยู่ มันก็ดูสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าความหมายของไพ่ชุดนี้ทำไมเขาถึงจะต้องเอาตัวร้ายนะคะ เข้ามาอยู่บนหน้าไพ่ ว่าตัวร้ายพวกนี้จะสอนอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน อุ๊ปส์ นี่ วันนี้จัดฉาก วันนี้ไม่มี prop อะไรมาเลยนะคะ ดูกำไลข้อมือไปแล้วจ้ะ ค่ะ มาพร้อมกับคู่มือนะคะ ที่เราบอกว่า 128 หน้าก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ นี่ เหมือนกำลังพาเพื่อนๆเข้าไปสู่ในโลกของดิสนีย์นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ คู่มือมาแบบสีแบบ <laughs> แน่นอนจ้ะ ฉันเป็น villains นะคะ เป็นตัวร้าย ฉันก็จะต้องแบบสีออกแบบทึมๆนิดนึงนะคะ อันนี้ออกไปในแนวของ เราไม่แน่ใจเป็นสีออกม่วงๆดำๆนะคะ ม่วงๆทึมๆดำๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวคู่มือก็จะเป็นแบบนี้ มีในส่วนของสารบัญให้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ introduction นะ Magic mirror on the wall who is the fairest One of all the Queen Snow White and the Seven Dwarf <laughs> ก็คือ The Queen น่ะพูดไว้ค่ะ แน่นอน The Queen ในเรื่องของ Snow White เขาก็ต้องมีกระจกวิเศษใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ <laughs> เขาก็พูดเอาไว้นะคะ อันนี้เป็น introduction ตอนเริ่มต้นของเขานะคะ แล้วก็ด้านในจะพูดถึงการเข้าใจไพ่ชุดนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างทำความเข้าใจกับไพ่ก่อน ไหนดูซิเขาบอกว่า Learning to read tarot นะคะ can seem intimidating <laughs> but you will find it's surprisingly นะคะ intuitive once you get into it โอ้คุณจะได้รับ sense อะไรบางอย่างจากการดูไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ <laughs> จะได้รับอะไรล่ะไหนลองไปดูซิ In the Disney Villains Tarot Deck ชุดนี้เนี่ยนะคะ and Guidebook เนี่ยนะคะ The iconic villains from the classic Disney ค่ะ เขาสร้างมาจากแผ่นฟิล์มของ ดิสนีย์นั่นเองค่ะ ก็คือเรียกว่าเอามาจากการ์ตูนดิสนีย์นั่นแหละค่ะ แล้วก็ คิดว่าเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นแบบลักษณะอะไรบางอย่างที่จะเอามาช่วยเอามาใช้เป็นลักษณะเฉพาะหรือว่าเป็นแบบใช้เป็นชนิดเป็นรูปแบบของตัวละครตัวนั้นๆนะคะที่ถูกนำมาใช้ในหน้าไพ่นะคะเพื่อที่บ่งบอกว่าอ๋อโอเค The High Priestess นะก็คือคนนี้ค่ะดูเป็นอันนี้คือใครนะ Maleficent ใช่ไหมก็จะเป็นตัวแทนของ The High Priestess นั่นเองนะคะแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์มีสัญลักษณ์มีแบบอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดดเด่นนะคะก็เอามาใส่บนหน้าไพ่นั่นเองนะคะเพื่อให้เพื่อนๆจำได้ง่ายมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะแบบว่าโอ้ฉันแบบประทับใจในตัวร้ายในเรื่องของดิสนีย์นะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจมีใครชอบไหมคะตัวร้ายในเรื่องของดิสนีย์นะส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาก็จะมีคุณสมบัติอะไรหลายๆอย่างที่พอจะสอนให้กับเราได้เรียนรู้ด้วยได้ด้วยเหมือนกันเนาะในมุมนี้นะคะอันนี้ Major 22 ใบนะคะแล้วก็ในส่วนของ Minor 56 ใบเนี่ยก็คือมีไพ่ไม้ไพ่เหรียญไพ่ดาบและไพ่ถ้วยนั่นเองนะคะก็คือเหมือนกันกับชุดอื่นๆเลยใช่ไหมอันนี้เขาก็จะบอกด้วยนะว่าไพ่ไม้เป็นตัวแทนของอะไรหมายมีความหมายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้การอ่านไพ่เราอ่านได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะโอเคมาถึงตัวความหมายกันบ้างนะคะองค์ประกอบของคู่มือในชุดนี้เนี่ยก็คือด้านขวามือเนี่ยจะเป็นรูปภาพของไพ่นั้นๆนะคะเอ๊ะตัวนี้คือตัวร้ายหรือ The Fool นะคะ Yzma เป็น solidly built hunchback เอ้ย henchman มาจากไหนเนี่ย henchman Kronk is enthusiastic นะคะ เขาก็จะบอกลักษณะของตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็บอกถึงการแปลความหมายของ upright นะคะ ว่าเพื่อนๆจะแปลความได้ยังไงบ้าง แล้วก็ในส่วนของตัว reverse แปลได้อย่างไรบ้างนะคะนี่ เพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้เขา สามารถดูได้ทั้งที่เป็นหัวตั้งแล้วก็หัวกลับกลับหัวนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกดู2แบบได้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเรา <laughs> เอาจริงๆแล้วเรานิยมดูแบบหัวตั้งอย่างเดียว <laughs> พอกลับหัวแล้วมันแอบลุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยชอบดูไพ่แบบกลับหัวสักเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ตัวอย่างของคู่มือนะคะ ในส่วนของที่เป็นตัว ไพ่ major เนาะ โอ้ นี่ ดูตัว จะบอก evil ตัวร้าย <laughs> ตัวร้ายนะคะ แต่ดูดิหน้าตาน่ารักเชียวนะคะ เขาก็สร้างออกมาให้ดูแบบว่า แบ๊วๆเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เป็น Wheel of Fortune ก็ใช้เป็นแบบว่าเข็มปั่นด้าย เอ้ย เขาเรียกอะไรนะคะ ไอ้ตัวที่แบบว่าเครื่องปั่นด้ายนะคะ <laughs> ที่สำหรับ เอาไว้ให้ Snow White ใช่ไหม ในเรื่องนี้ใช่ไหม นะคะ Maleficent นะคะ จริงๆ Maleficent มันจะมีแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งป่ะ ที่แบบว่าดูน่าสงสาร เป็นตัวที่น่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็นี้ The Star นะคะ โอ้ ก็ถ้าใครสนใจก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่า โอเค ทำไมเขาถึงใช้ตัวละครตัวนี้ ตัวร้ายตัวนี้เข้ามาแสดงในแต่ละใบนะคะ มาลุ้นกันในส่วนของตัว Minor นะ โอเค ใช้ได้อยู่ คือแอบลุ้นว่าจะเป็นแบบ ไพ่ไม้ใช่ไหม ก็จะมีแต่ไม้ไม้อะไรอย่างงี้เปล่า อ๋อ โอเค อันนี้เป็นไพ่บุคคลก่อนค่ะ ไพ่บุคคลยังพอไหว เดี๋ยวไปลุ้นที่ไพ่หมายเลข1ถึง10กันบ้างนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบว่าไม้ก็คือไม้10อันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดู Upright ค่ะ Reverse นะคะ เนี่ยองค์ประกอบของไพ่จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ทุกอันเลย เดี๋ยวเราไปลองดูอันถัด มา Page Knight Queen King นะคะ เหมือนกันกับชุดอื่นๆ แล้วก็ Ace of Wands โอ้ ว้าว คืออะไร Ace of Wands ออกแนวเป็นตัว เป็นงูใช่ไหม นะคะ ต้องทำเสียงน่ากลัวเชียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้คทาของ ไม้กายสิทธิ์ <laughs> ไม้คทา ไม้กายสิทธิ์ของ จริงๆมันต้องเป็นนางฟ้าจริงเนาะ อันนี้คืออะไร You are being presented It's a decision ไม่ได้บอกนะคะว่ามาจากเรื่องอะไรนะคะไปลุ้นเอา บนหน้าไพ่อาจจะมีบอก <chuckles> โอเค อย่างน้อยก็คือว่ายังมีภาพการ์ตูนให้เราได้เห็นนะคะ ไม่ใช่แบบว่าจะแบบ แค่ไม้มา 5 อัน 6 อัน 10 อัน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ยังพอสื่อได้บ้างใช่ไหม เพราะว่าถ้ามีไม้มา 1 2 3 4 5 อัน อย่างงี้เราก็จะอ่านไพ่กันยากนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ไพ่เหรียญนะคะ โอเค ส่วนอื่นๆน่าจะคล้ายๆกันแหละนะคะ ก็มีองค์ประกอบภาพอื่นๆ ด้วย นั่นไง มาแล้ว ไพ่ดาบนะคะ ไพ่ดาบเนี่ยนะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกเนี่ย พอมันออกมาเป็นแบบ 9 ดาบ ซึ่งมันจะไม่สามารถสื่ออะไรให้เพื่อนๆได้เห็นว่าตกลงแล้ว 9 ดาบนี้คืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็นี่ 10 ดาบนะคะ เราก็จะนึกภาพออกว่าพอ 10 ดาบใน Rider Waite ปกติมันก็จะเป็นแบบว่ามีไพ่ มีดาบปักๆๆๆๆอยู่อารมณ์นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มัน is something dark lurking just out of sight represent ถึงความกังวล dread dread คืออะไรนะคะ Don't let fear อย่าปล่อยให้ความกลัวมันครอบงำตัวคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อคุณ confront your fear เมื่อคุณเผชิญหน้ากับความกลัวนั่นน่ะนะคะ คุณก็อาจจะ พบว่า มันไม่จำเป็นที่มันไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวเลยนั่นเองนะคะ เมื่อคุณได้เผชิญหน้ากับความกลัวนะคะ <chuckles> เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาอยากจะ คุณอยากจะเลิกกลัวอะไรบางอย่าง ก็คือให้เผชิญหน้ากับมันนั่นเอง อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อ้อ โอเค โอ้ ให้ความหมายดีนะคะ แต่ว่าภาพ ไม่ไหวนะจ๊ะ ภาพเราแอบรู้สึกว่า แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าชุดอื่นๆนะที่แบบว่า <chuckles> มีแค่แบบ อ่ะ 1 ดาบ คือดาบมา 1 อัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันก็จะสื่อความอะไรไม่ได้เลย อันนี้ยังพอโอเคอยู่เนาะ แล้วก็ถัดมาค่ะ วิธีการใช้ไพ่ชุดนี้ดูแลบำรุงรักษาไพ่ชุดนี้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนการเตรียมในส่วนของไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ การจะอ่านอย่างไร จะเตรียมตัวยังไงก่อนอ่านนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น spread ของไพ่หรือการตำแหน่งการวางไพ่เนาะ อันนี้จะมีแบบ 4 ใบ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น 3 ใบเป็นแบบ diamond นะคะ in the rough polish และอ๋อ มันเป็นช่วงเวลาของการที่แบบ โอ้โห มันจะเจียระไนเพชรอะเนาะ ก็จะต้องแบบว่ามาผ่านช่วงที่แบบเป็น เพชรมันก็จะมีความขรุขระ มีความแบบมันยากลำบาก มีความนู่นนี่นั่นนะ ก็อาจจะเป็นช่วง stage ขั้นแรกเริ่มต้นเลยนะ ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง แล้วก็พอช่วง polish หรือช่วงที่มันขัดเกลาแล้วนะคะ <chuckles> คุณจะต้องใช้ความพยายามอะไรนะคะ ต้องโฟกัสในเรื่องอะไร และท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายเป็น diamond ค่ะ ผลลัพธ์ของมันคืออะไร ใช่ป่ะ นี่ไง represent ว่า how you be คุณจะ transform ยังไง ถ้าคุณได้ ทำเหมือนกับทำในข้อ2อารมณ์นี้นะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นแบบ Ursula นะคะ Ursula ก็เป็นปีศาจปลาหมึกใช่ไหม <laughs> แอบชอบนางเพราะนางบอกว่าดู <laughs> กรีกราย <laughs> อันนี้จะเป็นแบบ5ใบค่ะ ก็อันนี้นะคะ Ursula แล้วก็อันนี้จะเป็นผู้เขียนนะคะ ผู้เขียนหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่ Minerva Siegel นะคะ ก็คือคนนี้คนเดิมเลยนะคะ คนที่เขียน Nightmare Before Christmas นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Supernatural Supernatural จะเป็นหนังใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของ Tarot of Self Care Manifest โอเค Tarot of Self Care นะคะ ก็ Minerva ก็เขียนไว้หลายๆเรื่องแต่งไว้หลายๆหลายๆชุดเลยนะคะ แล้วก็ผู้วาดเนี่ยก็คือคุณเอลลี่โกวายนะคะ โอเค เป็นคนวาดชุดนี้ไว้นั่นเองนะคะ จบไปแล้วสำหรับคู่มือนะคะ ใช้เวลานานมากเลยประมาณสัก 15 นาทีในการที่ ให้ดูคู่มือกันนะคะ เดี๋ยวเราข้ามมาดูอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะมีริบบิ้นให้แบบนี้นะ เป็นสายคาดมาแบบนี้สีม่วงนะคะ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงต้องใช้สีม่วงเนาะ มันเป็นความลึกลับหรือเปล่า แล้วก็แอบเป็นสีม่วงที่มันดูดำมืดนิดหนึ่งนะคะ มันก็จะ ออกไปในเชิงความลึกลับหรูหรา ทำไมต้องทำเสียงกันนะ อ่ะ อันนี้ค่ะ ตัวไพ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของไพ่ ด้านหลังของไพ่จะเป็นลายแบบนี้นะคะ จะแอบมีลายอยู่ด้วยนะ เพื่อนๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะ มัน โฟกัสของไพ่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ วันนี้รู้สึกกล้องไม่ค่อยชัด นี่ค่ะ แล้วก็ตัวกระดาษของไพ่ เราว่ามันมีความยืดหยุ่นดีนะ นี่ๆๆเห็นไหม นี่ค่ะ มันยืดหยุ่นได้ดีเลย แล้วก็ กระดาษมีความหนาอยู่และเหนียว <laughs> เหนียวค่ะ หนาและเหนียวด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ในส่วนของตัวกระดาษของไพ่นะคะ มาดูหน้าไพ่กันดีกว่า ไพ่ขึ้น The Fool แบบนี้นะคะ หน้าไพ่จะมีขอบให้นะคะ มีกรอบแบบนี้นั่นเองนะคะ แอบรู้สึกว่ามันไม่ชัด <laughs> ไม่ชอบเลย ไพ่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะวันนี้ ให้ดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ใบถัดมาค่ะ นี่ The Magician นะคะ เอาจริงๆมะ ไม่รู้จักกับตัวร้าย ไม่สนิทกับตัวร้ายสักเท่าไหร่ <laughs> ไม่สนิทกับตัวร้ายสักเท่าไหร่ ก็เลยจะไม่ค่อยรู้จักว่าเขาคือใครบ้างนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Maleficent ใช่ไหม The High Priestess นะ คนนี้ใคร พอมีกระจกก็จะไปนึกถึงแบบแม่มดแบบอะไรนะ ในเรื่องที่มีแม่มดที่จะชอบส่องกระจกอยู่เรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวไปดูในคู่มือแล้วกันนะคะ อันนี้ให้ดูหน้าไพ่เขาแล้วกันว่ามีความน่ารักขนาดไหนนะคะ แอบเป็นตัวร้ายที่ดูทำไมดูน่ารักก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ True Love นะคะ ก็จะมีตัวร้ายโผล่มาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ Chariot Strength ค่ะ ไปแบบไวๆเลยละกันเนาะ ให้ดูหน้าไพ่กัน อู้ The Moon Sexy นะคะ <laughs> ดูหน้าตานะคะ เซ็กซี่ค่ะ ดูหน้าตาน้องซะหน่อย โอ้ย ไม่ชัด ไม่ชัด อะไรกันนี่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับกล้องดิฉันนะคะ หลังจากตกไปหลายรอบ King of Wands ค่ะ อันนี้เขาจะเริ่มด้วยตัวไพ่บุคคลก่อนเลยนะคะ ก็ King Queen อันนี้คุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะ ถือแอปเปิลมาอย่างนี้ เป็นใครไปไม่ได้ <laughs> ยกให้นางนะ <laughs> อันนี้ไพ่ไม้ก่อนนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง การงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไพ่ไม้นี้ เขาให้ความหมายยังไงนะสำหรับชุดนี้นะ เมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูไปเนาะ อันนี้เป็น6ไม้เนาะ พอรูป8ไม้เนี่ยมันเห็นถึงความพุ่งทะยานเนาะ ความที่แบบต้อง action ต้องลงมือ ต้อง เป็นแบบ proactive อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น 9ไม้นะคะ แล้วก็อันนี้10ไม้ค่ะ ดูแบก แต่ว่าหน้าตาดูแอบเจ้าเล่ห์นะเนี่ย คือไม่ได้ดูเหนื่อยเลยนะ <laughs> นะคะ แล้วก็อันนี้ไพ่เหรียญค่ะ มาถึงชุดของเหรียญกันบ้างนะ โอ้ ดูควีนเหรียญนะคะ ควีนเหรียญก็ดูแบบสุขสบายมากๆเลยนะ ทำไมเหยียบอะไรอยู่ อันนี้จะเป็นแบบจระเข้ใช่ไหมนะคะ นางเหยียบจระเข้ไว้นะคะ นางดูร่ำรวยมากๆเลยอะ เป็นแบบพรมหนังจระเข้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า นะคะ เอาจริงๆนะ เรามีความรู้สึกมันเป็นการ์ตูนที่น่ารักจังเลย มันเป็นแบบชุดที่แบบ มันวาดน่ารักดี เอ้ย เขาวาดน่ารักดีนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย <chuckles> 9เหรียญค่ะ ดูร่ำรวยไหมคะ 10เหรียญค่ะ King of Swords นี่ค่ะ โอ้ ไพ่ดาบก็ มาแล้วนะจ๊ะ <chuckles> 2ดาบ 3ดาบปักใจ 4ดาบนี่คืออะไร นิ่ง สงบ ใช่ไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ 5 ดาบ ก็น้องเหมียว น้องเหมียวตัวร้ายอยู่ในเรื่องอะไรนะคะ ใครทราบบอกหน่อย เพราะว่าในคู่มือไม่ได้มีบอกอะไรเลยนะคะ ว่ามาจากเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็จะรวมๆได้ว่า จะมาจากเนี่ย หน้ากล่องเนี้ยก็จะมีประมาณสักกี่เรื่องนะคะ ของดิสนีย์เขานะคะ กัปตันฮุกก็มาค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เจอจระเข้ไปแล้วใช่ไหม <laughs> ก็จะมาเจอกับกัปตันฮุกนะคะ แล้วก็เออร์ซูล่าค่ะ นางก็เกรกรายมานะคะ นางเป็น Queen of Cups นะ โอ้โห ว้าว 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 <laughs> นางจะแบบหลงไหลได้ปลื้มแบบว่าอยากได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นางเป็นคนที่เต็มไปด้วย passion นั่นเองนะคะ สำหรับ เออร์ซูล่าใช่ไหม ค่ะ ถ้วยก็ 7 ถ้วยนะคะ มีอะไรให้เราเลือกได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม 7 ถ้วย 8 ถ้วย อ๋อ ขอโทษค่ะ อันนี้คือ 7 ถ้วย อ๋อ โอเค 7 ถ้วยนะคะ 7 ถ้วย ใช่ มีอะไรมาให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ 8 ถ้วยค่ะ อันนี้นะคะ จำใจจำจาก เดี๋ยวดูซิ เป็นรูปอะไร ขออภัยดูไม่ออก เห็นแต่หมวกหรือเปล่าใช่ไหม เป็นหมวกแบบว่าจำใจจากไป <laughs> ด้วยแบบโดนกินหรือเปล่า <laughs> ลงไปในน้ำแล้วโดนจระเข้กินไปเลยนะคะ จำใจจำจาก อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น 9 ถ้วยค่ะ และ 10 ถ้วยนะคะ โอ้ 10 ถ้วยก็ยังดูเหงาอยู่นะ <laughs> สำหรับชุดนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับไพ่ชุดนี้นั่นเองนะคะ ก็มีความน่ารัก ชอบ เพราะว่าน่ารัก ชอบความน่ารักของตัวการ์ตูนนะคะ ด้วยความชั่วร้ายของนางตัวร้ายทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็จะรู้สึกว่าแฝงความน่ารัก แล้วก็เดี๋ยวต้องไปตามดูกันในคู่มือนะคะ อาจจะมีแบบข้อคิดอะไรจากตัวการ์ตูนเหล่านี้ด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้เขาจะมาบอกว่าร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเธอจะรวยแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ใช่ เมื่อกี้เขาขึ้นมาเป็น 9 ถ้วยไง Temperance นะคะ ก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นนะช่วงนี้กันหรือเปล่าจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงใกล้ของการที่เพื่อนๆจะได้รับความเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆ แล้วมันเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรหรืออยากรู้จังเลยเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรนะคะ อ้าว มาหมดเลยนะจ๊ะ แสดงว่าเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องเลย มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ <laughs> เอ๊ะ เปลี่ยนแปลงทำไมต้องบอกว่าดีขึ้นอ๋อนะ สมาธิสำคัญมากค่ะ เวลาที่จะสับไพ่ เพื่อนๆลองดู ถ้าสับไพ่ในเวลาที่เราไม่มีสมาธิกับเวลาที่เรามีสมาธิเนี่ย เพื่อนๆจะพบว่าการสับไพ่ของเราจะแตกต่างกันค่ะ แอบมีติดบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสับไพ่ เมื่อกี้สับไปให้ดูในแนวนอนแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของแนวตั้งกันบ้างนะคะ ก็โอเคนะ ด้วยตัวเนื้อไพ่มันดูมีความยืดหยุ่นดีอะค่ะ เนาะ แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ 8 เหรียญเนาะ เขากำลังทำอะไรกัน เขาเป็นหมาใน <chuckles> เขาเป็นหมาใน เขาก็จะมีการ รวมตัวอะไรทำอะไรบางอย่างนะคะ จะมีสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ ขอให้รับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกรีดไพ่กันนะ โอ้โห วันนี้จะกรีดไพ่ยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วอาจจะดีก็ได้นะ ต้องบอกว่าวันนี้แอบกรีดไพ่แบบทุลักทุเลกันนิดนึงนะ ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ The Villains เป็นเรียกว่า Insight Edition เนาะ ก็เป็นของ ดิสนีย์ เป็น การ์ตูนจากดิสนีย์นั่นเองนะคะ สำหรับตัวร้ายในดิสนีย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมารวมกันอยู่ในชุดนี้นะคะ แต่ว่าเราว่ามามันไม่ได้หมดหรอก เพราะว่ามีแค่ 78 ใบนะ ก็อาจจะเลยอาจจะนำมาได้ไม่หมดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ไพ่ชุดนี้ค่ะ ก็ลองดูได้นะ ตอนนี้เราเห็นมีแบบโหเยอะมากๆเลยนะที่ร้านหนังสือ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ